สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เป็นเออซีนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอะไรวะ ใครรู้มั้งมันเป็นแนวอะไร
แนวทศกัณฐ์พี่
แนวแนวเถื่อน
แนวเถื่อนเออ
แนวทศกัณฐ์
แนวทรงไทย
แนวทรงไทย
แนวทรงไทยพี่
นี่เซตก็ประมาณนี้นะครับ ดูซิ
ไปเถอะไป
เ
มีทศ
เถอะไป
ฮ้ยอยากได้ตัวละครนะเฮ้ย
กัณฐ์มีธนู
เอาตัวละครมาดิ ตัวละครตัวละครเนี่ย
มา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 
ไอเพชรเนี่ย
ตัวละครมาบ้าง
เอาไปเอาไป ตัวละคร มาครับน้อง
ฮัลโหลตัวละคร
เอาดิ มา
ตัวละคร
ๆแป๊บนึงหาอยู่เอาไป
เอามาเร็วๆ เออ
ขออันดิ
ก็ให้ไปแล้วนะสองอันนะ
โอเค
เอาแล้ว แย่งเก็บหมดเลย
ได้ละ เราไป map map ไหนก็ดี
เอาแล้วของผมอ่ะโอ้โห
แย่งเก็บเรียบเลยดูดิ
แอดเพิ่งเกียร์อีก
ดู ดูคน
อะไรเหรอ
แย่งแย่งกันเรียบเลย
หนึ่งหนึ่งห้ามกดออกจากเกม ในแมปนี้
หนึ่งหนึ่งเปล่า
เอามาดิ หนึ่งหนึ่ง ก็มาดิ
มาดิ
ไม่ได้เก่ง ฮัลโหล
ก็ออกไปดีครับ
มาดิครับ
ก็ออกไปดีครับ
เปิดโปรนะ คนนี้เปิดโปรนะ บอกเลยนะ แอดมินก็ใครที่จะจ้างผมโปรโมทระวัง ระวังไอ้ตัวนี้นะครับ มัน มันเป็นโปรนะ
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดเลยนะครับไม่ได้เปิดเลยนะครับ ผู้ย่างนกไม่ได้เปิดโปรเลยนะครับ
เอ้ย ยิงได้ไง ยิงได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตาย
เอา นี่ใช่โปรหรือเปล่า
ผมลืมปั๊มยา ไม่ได้ใช่โปรอ่ะเออ
เออ
ก็ก็ก็ซื่อสัตย์อ่ะลืมปั๊มยาด้วยอ่ะ
เอา
<laughs> มาดิใครใครจะมาหนึ่งหนึ่ง
เอาของมา ของมา อยู่ไหนวะ
อ่ะ
โอ้โหของติดกำแพง แม็กยายา
เอา เอาไป
จะว่าไป พี่ก๊อฟหมวกผม พี่ก๊อฟเขามีตัวละครข้างล่างนี่หว่าเราไม่มี
ขอบคุณครับแอดมิน
โอเค
แอดมินเป็นคนดีที่สุดเลยครับแอดมิน
ใครจะมาหนึ่งหนึ่งก็มาแบบหนึ่งหนึ่งได้นะ
เจ็ดอะไรวะนี่
โอ้ยยากออกไปเดี๋ยวให้คนอื่นหนึ่งหนึ่ง
มาไม่ไหวละต้องเอากับเด็กก๊อฟแล้วล่ะ
เอ้ยไม้เท้าผมไม้กระทาผมฮัลโหล
ไม่ต้อง เดี๋ยวเองเกรียน <laughs>
ออกมาดิเอามาวัดเลย เอามาวัดเลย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 อิมบอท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 ของเฮอิมบอทของเฮอิมบอทของเฮอิมบอทของเฮ
อู้ฟัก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  เฮ้ยทำไมทำไมยิงโดนทุกเม็ดเลยอ่ะ คุณโป คุณโปหรือเปล่าคุณโปหรือเปล่า
ไม่ไม่โกงแล้วไม่โกงแล้ว ไม่โปนะไม่โปนะปกติไม่โปนะ
<laughs> คุณโปหรือเปล่า
ผมปฏิเลยแล้วกัน ได้ไม้เท้าคืนแล้วเว้ย
เอา แล้วของข้าก็หายไปหมดเลยนะจ้าไม่ได้เก็บไปด้วย ไอ้ก๊อตจีออกมาจะเข้าไปข้างใน
เออมันพี่ก๊อฟจะมาเอาของเว้ย
เออ
ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกใช่ไหมน้องชายไม่ออกใช่ไหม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 น้อง
ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย
พี่ผมปวดปวดตีมันแล้วพี่ให้เกาะพังแม่งเลย
เออ
ไม่ออกใช่ไหมน้องไม่ออกใช่ไหมน้องไม่ออกใช่ไหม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 
เล่นเป็นแต่โปรหรือเปล่า
นี่
เออเล่นโปรดีกว่าโปร
ออกใช่ไหม กะเปล่าออกไปดิพี่ก๊อฟจะได้มาเอาของ
เฮ้ย เกมหลุดแล้วเนี่ย
มามา มา
แอร์เล่นเลยเปิดของนะบาเลยสองกระบอก
อ่ะ แป๊บนึง
เอาไปเอาไป
มา
แอดมินไม่ปิดฝนนะมึนจังวะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ด่าซะหน่อย
ไปพี่ก๊อฟ
นี่ไงเจอกุโดไปดิ
พี่ก๊อตแตก
พี่ก๊อต
เด้อ
พี่ก๊อตเร็ว ไปพี่
ให้พี่ เอาไปพี่เอาไป
มาดิมาดิ ยิงกันกลางถ้ำสายฝนน่ะเออ
พี่ก๊อตพี่เอากระบอกนี้ไปเล่นไหม
ผมได้สั่งทำสองกระบอกยิงแอดมาเมื่อกี้
ไหน
กระบอกที่ผมเนี่ย พี่เอาไปเล่นไหม
อ่า
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยนนย่ายายา นนย่ากระบฏเราไม่มีปืนฮัลโหล
แตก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 
ทิ้งปืนมาได้ทิ้งปืน อุ้ยอุ้ยแหลก
แหลกจัดอะครับ
โอ้โห
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
นี่ไงปืนสั่งทำได้ละ เมื่อกี้โอ้โหของยังแหลกอ่ะ
ถอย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 
ของเลยพี่ก๊อต
ก็จีไปยิงก็จีดิก็จีดิ
เอาของครับพี่ก๊อตก่อน
ก็จีดิก็จีดิ
เอาเฮ้ยเกินไป
เกินไปอัพเปล่าเนี่ยเกินไปอัพเปล่าเนี่ยแตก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  เฮ้ยอุ้ยแหลกขึ้นมาเลยเอาแหลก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  เกินไปอัพเปล่า เกินไปอัพเปล่าครับ
ทุกเม็ดทุกเม็ดแตก
มาดิมาดิมาดิอย่าเก่งอย่าเก่งที่หลังอ่ะ
เออเจ็บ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 
แตก
ไม่ได้แตก
มันแตก
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง เจอส่วนไปดิ นี่ไงไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมา
จะเล่นนะทำไมจะเล่นนะทำไม
ยิงมาหน่อยดิยิงมาหน่อยดิ
เหลือไม่บาย
แตก
ก็ได้แค่ลุมนะอืม แค่ลุมอ่ะ
อ่าฮ่าได้แค่ลุม
ได้แค่ลุม
เฮ้ยพี่ตัวละครตัวละครต้นทอง
แล้วทำไมเหรอ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไปยัดทุกคนไปไปไปยิงยิงแตก
อืม
ไอ้นนกาก เอ็กซ์ ดีครับ
อืม
นนกาก
อ้าวเดี๋ยวก็ที่ก็ที่เฮ็ดยิงนะไม่เกี่ยวเด้
นนกาก เอ็กซ์
ยิงกูทุกคนหาเอาดิ
เดี๋ยวนะ
มัวแต่จะห้ามว่าห้ามยิงคนนู้นคนนี้ลำบากเล่นยาก
เซฟหนึ่งเซฟหนึ่ง
นนกาก เอ็กซ์ ดี ครับ
เซฟหนึ่งเซฟหนึ่ง
นกากบวกหนึ่งนะครับ
แอดแอดใจแอดใจทีพีแอดใจทีพีแอดใจทีพีมาพี่พี่เติงแอดใจดี
ไหนไหน
นู่นนู่นแอดใจแอดใจแอดใจนู่น
โอ้นี่ไงนี่ไง
ตัดแอด อ่ะดูเอาเองนะ
แอดกับแตกแอดกับแตก โอ้ฟัก
ก็ได้แค่ลุมอ่ะ
อ่ะตายไหมล่ะไม่สนใจเราได้ลุมอะไรอ่ะไม่สนใจเอาตายก็พอโอ้กูแตก แอดมินมันยิงแรงจังวะ
โบย่ารู้สึกเวลาหัวร้อน เมื่อโบย่าหัวร้อนโบย่าจะ
แอดมืดแอดมืดแอดมืดแอดจะแตกแอดจะแตก พูดเลยแอดมืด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 แอดแตก บุย่าบุย่า
ไอเทมไอเทม
ถ้าไอ้นนท์มันไม่มีพี่ก๊อฟก็จ่อยอะเชื่อดิ มีสั่ง
จะเป็นไร
สั่งทำเยอะนะ ไอ้นนท์มันให้มันให้เซ็ตมาเยอะ
นั่น
ใช่เหรอ
ก็เขาขอ
อืม
ก็ขอขออะ
มามา
ไอ้นนยาววิ่งออกไปนนยาววิ่งออกไปนนยาววิ่งออกไป
เอาให้เขาเก็บของไปนน
ท์
คีโรลาบฆ่าซะนนย่าเข้าใจปะ
เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย
นนยาเจ้าชิงยาข้างฉันไอ้
เอาอะไร
มาแล้วครับมาแตก
ดูเอ้าอ๋อลืมไปแอปเปิลทองแม่ง
มีของนี่แตก
แอปเปิลทองนี่ว่ะ ว่าที่เรายิงไม่แตกแอปเปิลทองสวย
<laughs>
พี่บอสมาพี่พี่บอสมาพี่พี่บอสมาไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
ไอ้ก็จีแม่ง มันแย่งบัลลังก์แล้วพี่นนท์ไปเอาโป
เฮ้ยเอาเอาไอ้บอสเอาไอ้บอส
ไอ้เกอร์เอาโปเดี๋ยวมาเอาของดิพี่
เกินไปเปล่าเล่นเกมอ่ะเกินไปเปล่า
โอ้มันไป save ข้างล่างอ่ะ เอามันไม่ใช่ save นี่วะ
ไอ้เกอร์ไปเอาโปมาดิพี่นนท์ไปเอาโปมาดิของผมมีเยอะ
โอ้โหแตกเลย ไม่น่าลงน้ำตามมันเลยเวยเอ้ย
ไปเอาโปมาดิแล้วใส่พวกสกัดแล้วก็ไล่
รู้สึก
เฮ้ยพี่พี่ไอ้
ตบเลย
ว่าจะแตกแบบเด็ดการ
บอสเอาไอ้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 พี่ไอ้บอสเปิดก๊อตพี่ พี่ไอ้บอสเปิดก๊อตพี่ไอ้บอสแอดมินเปิดก๊อตพี่พี่แอดมินแม่เปิดก๊อตแอดมินก็เปิดก๊อต
ไม่ได้เปิดแอดมินไม่ได้เปิด โอ้โห
แกได้สั่งทำนี่โหล
โอ้แอดมินแม่เปิดก๊อตเฮ้ยแอดมินแอดมินฮ่าแอดมินแอดมินแม่งจะเอากับผมแล้วแตกแอดมินแตกสั่งทำแตก
โอ้แม่งเอ้ย ตบแม่งเลยตบแม่งเลยพี่อย่ายิงผมนะเอ้าทำไมเอ้า
ไหนอะไหนอะ
พี่
เปิดก๊อตอ้าวเปิดก๊อต
พี่ไม่มีของหาหิวอะไรเลยเนี่ย
มามามา
โอ้น่าเกลียดเกินแอดมินนะ
พี่ก๊อตมา
เปิดก๊อตใครจะเล่นด้วยวะ
พี่ก๊อตมา มาของ
ให้เปิดก๊อต
พี่ ก๊อตมาของ
ใช่เหรอ โอ้เกิน
เฮ้ยพี่
ไม่เปิดคอสู้เขาไม่ได้ไง
เฮ้ยพี่ไม่ได้เปิดก๊อตแล้วเปิด
<laughs>
เออเดี๋ยวผมทำอะไรพี่ให้ดูพี่เดี๋ยวผมสั่งสอนคนเปิดก๊อตให้ดูดูนะพี่พี่พี่อย่าออกไปอย่าออกไปพี่อย่ายิงผมกันนะเดี๋ยวสั่งสอนคนเปิด
อืม
อืม
ก๊อตให้ดู
ไหนอะ
ล็อกเป้า
ทำไงอะ
ให้เปิดโปรล็อกเป้ายิง
โปหรือเปล่าโปหรือเปล่า
ขึ้นไม่ได้เว้ยช่วยด้วยช่วยด้วย หลบดิเดี๋ยวผมสั่งสอนคนล็อกคนคนเปิดก๊อตเอง
ไปดิเอาไปดิ เอาแล้ว Apple Enchant ไม่ให้อ่ะเฮ้ยเอา Apple Enchant มา
ผมไม่มีพี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่มี พี่ก๊อตแล้วเหลี่ยมแล้วเหลี่ยม
สั่งสอนคนเกิดเปิดก๊อต
นี่ไงเจอรูดไปดิ
ปิดก๊อตครับแอดมินปิดก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างเงี้ยคุณรู้ผมจะมีเฮ้ยพี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันเอาไอ้พี่ไอเอ็มไอเอ็มไอเอสยูเอสเอมันของขึ้นละ
เฮ้ยแอดมินแอดมินแอดมินเอาเอาแอดมินนี่
เอ็มไอเอสยูไม่ไม่ไม่ของขึ้นแล้วมืดมืดขึ้นเลยมืดเลย
ยิงเพื่อ
มืดมืด ใครของขึ้นปล่อยแม่งมันเอา
เดี๋ยวพี่ผมผมผมจะไปเนี่ยอ๋อนนย่านนย่านนย่า
พี่ขึ้นไงวะเนี่ย
ได้มามาเอาก็ได้นะเอาก็ได้นะ
เอาพี่จะขึ้นไงอ่ะ อ๋อขึ้นได้
ไม่ได้หวั่นนะไม่ได้หวั่นนะ เอาไปแล้วครับ
เอากูตกอีกแล้ว
มีชูฮะ
นี่ไง
แต่รองเท้าพระเจ้าคงเอากับมึง
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีหวัดดีแอดมินนี่ไง
หกเกินไปอ่ะ มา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 ถอดรองเท้า
อิฟก่อนนะอิฟก่อนนะ
มาถอดรองเท้าแล้วมา มาดิครับมา
พี่ก็ไม่ได้ใส่รองเท้า
ผมก็ไม่ได้ใส่เนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่
เกินไปอัพเปล่าครับเกินไปอัพเปล่าครับเล่นฝั่งถามมาเกินไปอัพเปล่าเกินไปอัพเปล่าเหรอวะเกินไปอัพเปล่า
ผมก็ไม่ได้ใส่
อืมตบมาตบกลับไม่โกงอ้าวอ้าวอ้าว
มาดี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 ใครเล่นกันมา
โอ้ทำไมมันรัวจังวะ
มาถอดรองเท้าแล้วมา
ผมกดผมกดกระโดดไปด้วยแล้วก็หันเล่นสี่นิ้วอะพี่เล่นเป็นปะ
โอ้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
เอ้ยจะตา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 ยเดี๋ยวโดนพี่กดยิงโดนพี่กดยิงโดนพี่กดยิง
อย่า โอ้โอ้ โปแล้วเนี่ย
พลังเหล่า เหล่า
โอ้เกินไป
เหล่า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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหล่าแม่งเหล่าแม่งเกาะพัง
เอา
ทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมสานความฝันเอง
โอเค
ได้ตุนไปทำงานแล้ว
ไม่ต้องแล้วรอบเนี้ย
เอาเอาไม่ต้องไม่ต้องแล้วรอบเนี้ย
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรครับพี่ไม่ต้องอะไรครับพี่เหล่าแม่งเหล่าแม่ง
นี่ รถติด
เอาไปแล้วไม่อยู่แล้ว
น้อง เกาะเป็นไงบ้างพี่เกาะเป็นไงบ้าง
ไม่อยู่แล้ว โอ้ก็ก็ นี่นี่ไอ้นี่หัวร้อนหน่อยนี่หัวร้อนหน่อยนี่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 
แต๊ก
อ่าได้เล่นนะ
เดี๋ยวโดนโดนเต็มระบบชุดเต็มแตก
ได้เล่นนะก็จิ ไปทุกคนทุกคนคนอย่าเล่นแบบนั้นอย่าเล่นแบบนั้น
เต็มระบบ
เฮ้ยก็จิวิ่งเร็ว
ผมได้ยินครับผมไม่ได้ยินครับ
หาเพจแอดไม่เจอเลยนะครับ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
มาดิมาดิ
พี่ก๊อตกี่นาทีแล้วพี่คิดป่ะ
เฮ้ยเปิดโผแล้วตบดิ
จะเต็มระบบ
ผมจะไม่ผมจะลืม
นี่ไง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 
นี่ไงเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
แต๊ก ไม่แตก
เฮ้ยวัดจี้วัดจี้มาเอามาหน่อย มันตีมันใช้โปรตีพี่เนี่ย
พี่มัน
เซิร์ฟนี้เทคสวยอยู่นะ
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
มันไม่ได้ พี่มันเปิดโปรพี่
เออบ๊ายบาย
พี่ผมยิงอยู่พี่พี่ผมยิงอยู่
ช่างมันเว้ยเซตมีหก
ยิงมาตีพี่เนี่ย
มันเปิดโปรเปิดโปรแต๊ก
สิบสี่เซต
แอดมันแจกของเป็นผี
พี่พี่
แต่
แตก
พี่
ช่างมัน
พี่
แล้วก็เอาเซตไล่
โอ้กูแตก
พี่มันปากแซ่บพี่มันปากแซ่บพี่
ตบรอเหมือนเดิม
กูแตกแล้วครับ
มันปากแซ่บพี่มันปากแซ่บพี่พี่พี่มันแต๊ก
รอเซิร์ฟโปรโมทเด็กเด็กมาแล้วก็ไล่ตบ
โอ้โหโนเนี้ยจัดโนเนี้ยจัด
อืม
มันบอก
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บ